เราติดไฟแดงนะคะ อันนี้คือโบสถ์เนาะ โอ้ละเนาะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะคะ อุณหภูมิก็ขึ้นมาเป็น 8 องศานะคะ เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วก็ 7 องศาเนาะ คือช่วงนี้จะเป็นช่วงบ่าย บ่ายแก่แล้วเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พ่อบ้านทำอาหารเยอรมันให้ทานนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อไก่เนาะ เนื้อไก่ ใส่เคอรี่ซอสนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งทอดนะคะ ที่เขา บดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้น แพ็คใส่ถุงมาเนาะ แล้วเอามาทอดนะคะ นี่ค่ะ น่าทานนะคะ สาไปร้านดอกไม้มานะคะ วันนี้ ถ่ายให้ดูว่าได้ดอกอะไรมามั่งเนาะ สายยังไม่ได้ลงกระถางนะคะ อันนี้ดอกลาเวนเดอร์นะ นี่ค่ะ ดอกลาเวนเดอร์ จากการลงต้นไม้แล้วนะคะ อันนี้คือดอกลาเวนเดอร์เนาะ จะเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ ลงกระถางเสร็จแล้วเนาะ สวยสวยสวย มาดูดอกลาเวนเดอร์เนาะ มืดนะคะ แสงไม่เข้าเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย มืดพอดี ดูสิ โอชิเด Wie? Sehr schön Blumen. เอลี เอลี
Wir machen keine Freizeitdoppelbestellung.
Ja, so ist fein. So. So ist fein. Gell, hast du schöne Decke. Elli, Elli, kleine Maus. Wo ist Baby?
Mama,
Mädchen.
เอลี่ Komm.
Das Profil schärfen dieser Sportler, damit sie dann später.
Er verliert jetzt deutlich gegen Sato, das wirft sie zurück im Medaillenrennen. Felix heute auch gemacht. Philipp Aschenwald.
Die Nerven bewahrt, seine besten Sprünge zeigt.
Mehr als er. Jetzt Pius Paschke. Die ersten Durchgänge.